สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี ยามแลงๆเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ หากะขึ้นมาแต่สวนพี่น้อง ปาดค่ำอันนี้ขึ้นมาแต่สวน ขึ้นมาแต่สวนก็มาเฮ็ดกินแลงพี่น้อง มื้อนี้สิมาต้มซั่วกบเนาะพี่น้อง ของแซ่บ ต้มซั่วกบของแซ่บเนาะพี่น้อง เพราะว่าอีแม่ไปแย่กบ ได้กบตัวหนึ่งพี่น้อง แต่ว่ากบที่เฮาต้มนี่น่าสิเป็นกบแม่น้องอ้นซื้อมาแต่ตลาดเนาะพี่น้อง ต้มกบซั่วของแซ่บเด้พี่น้อง อาหารดีของลาวๆเฮาเนาะ แต่ว่าเอื้อยลาวบ่ได้ผ่า อันนี้บ่เป็นหยังพี่น้อง มาใส่เอา ไปใส่ตัวกบ พี่น้อง จะเห็นอยู่บ่ล่ะตัวกบ ต้มกบนี่ ต้มซั่วกบนี่ต้องกินตอนผักหลายๆพี่น้อง ตอนผักหลายๆจั่งแซ่บ ต้องสับให้มันแบบว่า เป็นตอนน้อยๆ อีแม่ไปแย่มื้อเว็นนี่ก็ได้ตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง ปีใหม่บ่มีเวลาไปแย่เนาะ ส่วนหลายเอาเวลาแต่แบบไปลงสวนจนเบิดพี่น้อง บ่มีเวลาเลี้ยงกบ
ฮะเฮ็ดแล้ว
ฮ้อน เมนูกบยามนี้เฮ็ดหยังกินก็แซ่บเด้อพี่น้อง บ่ว่าสิต้มกบป่น อ่อม ขั่วเนาะพี่น้อง เฮ็ดได้หลายเมนูพี่น้อง ต้มป่น ปิ้งป่น ขั่ว อ่อม เฮ็ดกบยัดไส้เนาะ บางคนก็เฮ็ดผัดเผ็ดกบ แล้วแต่คนมักเด้อพี่น้อง อ้า ฮ้อนฮ้อน แต่ว่าต้มกบนี่ต้องแบบ
โอ้ถ่ายคลิป
ต้มกบนี่แบบว่าต้องเอา ต้มซั่วกบนี่ต้องเผ็ดๆแหน่เด้อพี่น้อง จั่งแซ่บ
สบายดีพี่น้อง เข้ามานอนอยู่บ้านมื้อนี้ หมู่บ้านนี่มาบ่ได้นอนบ้าน
นอนนอกเนาะ
ซั่วกบบัดนี้ อีแม่ได้เนาะไปกบอีแม่ไป
บ่ บ่ ตัวนี้กบแม่มึงซื้อมา
อ๋อ
กบอีแม่ย่านบ่ทันได้เฮ็ดก็บ่ทัน กบอีแม่ได้ตัวเดียว
ก็เอามาเฮ็ดมาต้มแล้วบ่ คือบ่ทันต้ม โตอีแม่แย่ โตอีแม่แย่มา อันเป็นกบอันนี้เด้ คือสิมัน
กบในไฮ่นาเนาะ อันนี้มันเป็นกบ
มันเป็นกบซื้อมา เขาก็สิ ย้านว่าเขา
ย้านว่าเลี้ยงบ่
แต่คืออยู่บ่แม่นดอก กบมันโตน้อย
กบเขาหาเอง
กบเลี้ยงมันโตใหญ่เด้
กบเลี้ยงมันสิโตใหญ่ๆ มันโตใหญ่เขาจั่งขาย
หาก็ได้กินอาหารแบบบ้านบ้าน คิดฮอดแกงหน่อไม้
เป็นจั่งใดอยู่ไทยอาหารไทย
กินแต่แบบเป็นพวกอาหารไทย
ปิ้งบ่
เออแบบปิ้ง มันแบบบ่ได้กินอาหารแบบบ้านเราเลยพี่น้องเอ้ย
คิดฮอดเนาะ
คิดฮอดอาหารบ้านเรา
แซ่บอยู่ใดอาหารไทยก็แซ่บแต่ว่ามันก็ จักจั่งใดเนาะ
เออ
แบบว่าบรรยากาศอยู่ไทยหั้นมันชวนให้คิดฮอดอาหารบ้านเรา ข้อยว่าเดะ
แม่น อาหารบ้านเราบ่ได้กินเหิงแหน่พี่น้อง
มื้อนี้ละสิเฮ็ดเผ็ดเผ็ดสิแบ่งออกแล้ว สิแบ่งออกให้อีแม่แบบบ่เผ็ด
อืม
แล้วจั่งใส่บักพริกเพิ่ม พุงมันก็ยังเอาความอันนี้ ความบ่มัก กบธรรมชาติเพราะว่าคันพุงมันบ่เปื้อนหั้นนะ ถ้ากบเลี้ยงมันสิพุงมันสิอ้วนๆอันนี้กบธรรมชาติพุงมันบ่มีซ้ำ ต้มซั่วใส่ผักขาดอู้เสียดายบ่มีผักขะแยงเนาะ ผักขะแยงก็แซ่บได้ใส่ต้มซั่ว เฮาปรุงเบิดแล้วพี่น้องเดี๋ยวข้อยซีมน้ำมันแซ่บเบิดแล้วมีแต่ว่าถ้าใส่ผักแล้วก็ปรุงเนาะพี่น้องก็สิ
ถ้าก็ล้างผักแล้วเอามาใส่เนาะ ถ้า
ถ้าล้างผักแล้วก่อนพี่น้อง
ใส่ผักก่อน
ล้างผักแล้วแล้วก็ใส่หม้อพี่น้องบัดนี้ ซั่วกบของมัก ใส่บักพริกเผ็ดๆ ซีมก่อนพี่น้อง
ถ่ายคลิปให้ได้ไหม มันเห็นเฉยเลยอะ
แซ่บอันนี้ แซ่บอีดีพี่น้องซั่วกบ
น้ำมันใส่
อ่ะ สิปรุงแล้วล่ะพี่น้องไป
มาก็ได้กินซั่วกบ
คือว่าสุกดีด้าน
โชคดีแล้วพี่น้องได้กินซั่วกบ
กินอันนี้ให้ อีแม่ก่อน
กินซี้นบ่
พอบ่ถ่าน
ปิ้งให้บนออนไลน์โพดได้ ปิ้งกับปูน้ำ
แต่หอมเนาะ
หอมได้เลยใส่ผัก ไฟแห้งโผล่ประจักเนาะ สำหรับการปิ้งซี้น เบิ่งเด้อ
พอดี
เอ๊ะเอาสิบ่
สิซอยผัก ใส่เบิดโลดบ่นี่
ใส่เบิดโลดเด้อค่ะ จะว่าจั่งใด ข้อยมักแบบนั้น
มา
ใส่เบิดแหละ
มักแบบนี้ เดี๋ยวจัดให้ พี่น้อง
อุ๊ย คือหอมแท้
ซั่วกบของแซ่บ ข้อยมักจั่งซี้เด้พี่น้อง ตอนกบมันสิบ่หลายปานใดเด้ กบมันโตน้อย สี่โต
ตอนข้อยบ่อยู่กับปีใหม่บ่อยู่นี่คือสิเงียบเนาะ
เป็นหยัง เฮือนนี่หวา
เออ คือสิเงียบหวา
กะธรรมดา
แบบตอนเจ้าก็ไปไทย ข้อยก็ไปไทย
ตอนนั้นหั่นบ่
เออ เงียบอยู่บ่ป้า
เงียบสำบาย
น่ะ เงียบว่าสำบาย
ยังสำบายเด้ เงียบ
สำบายแบบว่ากับข้าวกับน้ำบ่มีผู้ยาก หมายถึงว่าแบบว่ากินหยังก็ได้ บ่มีแบบ มันง่ายหั่นนะ มันง่ายการกิน
คันเฮาอยู่น่ะมันยาก
มันยาก
โดยเฉพาะแม่นข้อยอยู่หั่นยาก เพราะข้อยเป็นคนเรื่องมาก
เออ ก็บ่ได้ยากแฮงดอกอยู่ แต่ว่าหาก
แต่มันก็
เฮาอยู่มันก็อบอุ่น อบอุ่นจนอบอ้าว
แต่ว่านี่ก็ว่าน้อยใดๆ บ่คือแต่ก่อน
แต่คราวเอื้อยจ่อยอยู่เนาะ
เออ แต่คราวแต่กี้เอื้อยจ่อยอยู่ แล้วก็บ๊อบบี้อยู่ อันนี้ก็คนก็เริ่มน้อย
แซ่บอีหลี ตอนมะขามใส่ดิ ซั่วผักดอกพี่น้องเอ้ย ผักหลายๆ อันให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
นี่พี่น้อง
โดย
หอม
เอื้อยกินข้าวแล้วบ่
แบ่งให้อีแม่โตบ่เผ็ดปานใด เฮาก็ใส่พริก
แบ่งโตบ่เผ็ดนี่แหละ ให้ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยกิน
ปิ้งกะปู ปิ้งกะปูจะกินหวา โอ้ย
จักตอนอยู่ไสเนาะแม่เนาะ
หัวขวัญอีก หัวขวัญ
ซั่วผักเนาะพี่น้อง
แต่มันหักหอมคัก
หั้นใดข้อยมักกินเด้ ข้อยมักกินแบบคันตอนกบหลายๆ กะจักจั่งใด คันตอนผักหลายๆ แค่แหน่
แค่น้อยก็ปีใหม่แหละ คราวเดียวเนาะ ปีใหม่ สงกรานต์บัด
เวลาเนาะ ผ่านไปไวๆ ไวพี่น้องเอ้ย อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้อ ไผก็ได้
จักหน่อยก็ใกล้แล้วเนาะ บุญบ้าน บุญบ้านเฮามีบ่ได้ปีนี้
คือจั่งได้ยินเขาเจ้าว่ามีอยู่ดอก แป๊บหนึ่ง
สิกินข้าวสิกินข้าว
ไม่ได้
ดีค่ะ อยากกินอยู่นี่ก็กินเฮ้ยมันอยากก็ได้หลายคนคือนั่น
มักพริกป่นตัวนี้ใส่เลยบ่เอ่ย
คอยว่าสิจี้เอา
จี้เอาบ่
เออ
มันอันนี้บ่มันบ่อยากหอมบ่
เบิ่งหั่น เออบ่อยากห่อ
จี่เอาก็ได้
เอามา
เดี๋ยวเฮาขัวเอาใหม่พี่น้องขัวเอาใหม่ตัวนี้ให้อีแม่เนาะตัวนี้เฮาสิเอาเอง
จี่เอาจักหน่อยแล้วก็ตำ
เออให้อีแม่น้อยเดียวจี้เอาหั่นแหละเออ
เดี๋ยวจีพริกก่อนพี่น้องแค่ข้าวเนาะ
ใช่แล้ว
เอาเพชรแห้งมัน เพชรเดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยว เอาอยู่ว่าจะคือความ ไม่เห็นนะ มันบ่ว่างอย่าง
เพชรพี่น้อง
มันเอาไปบางหันเลยเอาไปแต่เฮิง
ตัวนี้บ่เพชร
ว่ามันคือแบบมันก็เตะตึงถึงบ่บอกกัน จะได้ พวกมือหาไป
ปะ ตัวนี้ตัวเพชรตัวนี้ตัวบ่เพชร
โอ้ ก็ได้จะบ่เผ็ด
ของอีแม่บ่เผ็ดของเฮาเผ็ด ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็กินแต่กับอีแม่ แต่ข่อยก็บางอันค่ะแบบต้องเอาเผ็ดแบบเผ็ดแห้ง
เป็นแห้งวะ เด้อเด้อดีๆล่ะ
เออดีจ้ะ แซ่บบ่ อดีปลาดุกแน่ติ
สบายดีป่ะลูก
ปาดโธ่ อุ๊ยกินกับอีสัง
เสียง
ซี้นหมูบ่ ใส่ข้าวแหน่เด้อ แบบคือตอนยังน้อยได้พี่น้องกินหยังก็ต้องของกินบ่หลายนี่ใส่แต่ข้าว บอกเด็กน้อยใส่ข้าวหลายๆจั่งอิ่ม เขาว่าซั่นก็แม่นบ่อิ่ม
แม่
ยังพี่
วันนี้มันพูดขอ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวสวกเอื้อยเอาบ่วงแหน่เด้อขอยลืมเอาบ่วง ซั่วกบเนาะพี่น้อง อุ้ยเอาเกลือมาใส่นี่เนาะ จี้กะปูนี่อู้แซ่บแซ่บได้พี่น้อง
มาขอเลือกตัวหนึ่งหนูเดียว
เออเอื้อยสิ
ไม่แค่
ของอีแม่เอาโลดตัวหนึ่ง
กินโลดกินโลด
เอาเกลือมาใส่ไปหามไปยุบเกลือมาไป
เป็นหยังจางบ่บ่ใส่
บ่แม่นเอามาใส่อ่องกะปู
เออ
ปานกันเนาะ
กินเด้อเนาะนี่
อ้าว
แซ่บบ่
มาเด้อ
เออหากันกินก็แซ่บกินเด้อ
สวัสดีปลาลูกดี
ได้ดีปะลูกแล้วบ่
สบายแล้ว
สบายดีบ่ แซ่บเลยเนาะ
กินจังสี่ได้แซ่บเนาะ
เอาตัวนี้ป่น
กระปูความมันพี่น้อง เอาเกลือมาใส่ไปห้ามแต่ตัวกับมาจับกินกับอ่องกระปู
เนาะเอา
แย่ได้บ่ได้พูดได้กระปู
จะพูดเอาบ่แม่
แง่เอา
นี่
เออได้ซื้อ
แย่ มา
มาพี่น้องกินข้าวบานนี่
ถอยสิถอยให้มันได้ช่องแถว
เออ ตอนไปไหนก็ได้
ถอยยามาผีใช้บ้าน
นะพี่เอื้อ
เอายาไปอันนี้
เออได้อยู่ค่ะ
เออจังสันหันหน้ามาพี่
เออไป
เอาสละเอา
ใช้บ้านสิกินยัง
ถวยเก่าแต่ปีที่แล้วกินหยัง เล่นกินน้ำเขาหัน เฮ็ดสิกินได้บ่
กินกระปู
นี่ไงบ้านเอา
เอานี่เอา
เอากระปูนี่
นี่เด้กระปูเอา
แต่อดนั่งอยู่หันได้ลูก
เอาเกลือ
เบิ่ง
เอาเกลือในที่ห้าม ได้ปะ
เอาบ่เกลืออยู่ป่าไปเอามาให้เอา
มันกินบ่เป็นตัวนี้
อ้าวอีหยังอัน ทอดอีหยัง
มาเด้อ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ
เออกินเบิร์ดเสยเลย
เดี๋ยวสิมาซิมอันนี้ก่อน
เอา
สั่วกบแซ่บอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ของเฮาเด้อ ข่อยก็เจ้าหันสิมากอยู่ตัวนี้มันเผ็ด
อาหารบ้านเฮา บ่ได้
กินหนูกิน
กินฝีมือ ปีใหม่เฮิงเลยเด้
อยากจับกระปู
ยังเสียเพชรกินเองหมดเลยส่วนนายบ่ได้ซื้อ
เอาลูกเอา
แซ่บบ่ลูก
ซื้อแน่ ซื้อบางทีก็
แต่บ้านกินอ่ะแซ่บ
ซื้อของมาเฮ็ดกินเอง
เอาไปค่ายอยู่เนาะผมไปลูกไป
จะอยากกินตัวนี้
เดี๋ยวกินตัวนี้มันยังบ่เผ็ด
เอา กินจะได้ก็กิน
โอ้ให้แม่กินตัวนี้เออ
พี่จานห่อเลยเอา ใช้ออกกระปูค่ะ เอาเกลือนี่
เอาละสิกินหยัง
เอาไปเดี๋ยว
เบิ่งสิจกข้าวไป
กินอันเดียวนี่แหละกินตัวนี้
อืม
อยากสดจะได้มันเผ็ด
อะไร
เอาไหม
บ่เฮ็ดนี่
ข่อยมากเข่าจังสีเด้อ
ให้บักอ้นหันอ่ะเออ
เอา
ข่อยมากเข่าจังสีมันจัง
มันจะงอละ
อ่องกระปูอ่องกระปู
อ่อน
อ่ะไปเลย
มันกระปูลูกแม่จำกระปูให้
เออ
กระปูได้แซ่บ
นี่เด้อจานเด้อห่ออันนั้นเด้อ นี่เด้อเกลือเอาอีกบ่เกลือ
แซ่บบ่
แล้วอ่ะเกลือ
เอาแม่
มันอยากสดเอา
เอาใส่ถ้วยให้มันเหี่ยพอดีเหี่ยใส่ถ้วย
เอา
เอาแม่จำอ่องกระปู
นี่เอาใส่นี่เกลือนี่ เอา
แซ่บพี่น้องสั่ว
แซ่บแห้งบ่
แซ่บ
เอา
สั่วกบ
หน้าจอคือเหมือนเทบ่คน
พัง
เอาสดหน้ามันก็อยากสดหน้าบักอันนี้ก็ได้ เอา
แค่เราใส่พริกนิดหนึ่งเลย
เอา
เอา
เอาตัวใด
เผ็ด
อันนั้นมันเผ็ดถ้วยน่ะ
เอาอ่องกระปูนี่เอา
เรื่องน้ำตาแตกอยู่รอบสุดเลย
แซ่บ
เผ็ด
แล้วกินลูก
เอาใบอีกพี่นะเอามา
แซ่บเนาะกระปูนี่มันมันเนาะ
เอาใหม่มาพี่นะ แซ่บเอาหน่อไม้มา
กระปูย่ำเห็นมัน
มันน่าจะแซ่บบ่ เอาจิ้มก่อน
สดเหรอ
นี่
เออแม่สดหายเอา
มีแก้ว แซ่บบ่ บ่ถนัดแหละฮะ
เนาะ
เอา
เราจะไปสอนน้องหัวหน้าเนาะสอนกระปูเนาะ
เนาะ
ตัดอยู่เลย
ได้ทำได้เลย
แล้วเขาไปได้กี่เอื้อยจ่อยไหนได้แล้ว
เอาหรอแมวอะไรให้
จะเหมือไปสอนเนาะ ไปบ่พากันไป
ไปกันว่า
เดี๋ยวให้ไปกินข้าวอยู่หน้าเด้อ
จะข้าวจะกิน
มื้ออื่นก็สิบ่ว่าง
จะข้าวจะกินเนาะข้าวสอนแถว น้องหัวหน้ายามเลยเนาะ
อื่นปลูกผักได้ขนาด
อยากไปอยากให้น้ำมันขอนในจักหน่อย
น้ำเกี่ยวเขาเนาะ เกี่ยวเขาแล้ว
ถ้าแหวนไปยังบ่ทันได้อยู่อีกจักมื้อสองมื้อให้มันขอน
น้ำมันหลายบ่จ้ะเนาะ
น้ำมันได้
ก็อย่างน้ำมันหลายยังบ่ได้เนาะถ้าทานน้ำบกกว่านี้เขาไปสอน
อีกสองเสมอมันก็บกได้เพราะว่า
ขวดแน่เข้าไปบ่
ได้ละ
บ่เขาบอกเขาว่ารับประกันเรื่องแบกมันเปียกเลยสิแบก
เนาะ
ผู้ที่ตาย
ไปท่าเลี้ยง แกมาก
แบกมาเลยน้องคะเนี่ย
มันมาซาเด็กสิสอนได้แต่ในนี่นะ
มันใหญ่เกินแล้ววันนี้
น้องไง
เอาขาวมาใส่คอยก็เป่าให้
ยกเอาอยู่ดีลูกยกถึงอยู่หนักแกมันสิหัว
น้อง เอ้ยน้องมากอกสอนได้ปะวะ
เอาอย่างเงี้ย
ได้อยู่บางกอกบางขาบ่ได้
บ่ได้บ่ได้บ่แล้วก็ดิ
โอ้หอน
ลูกแฮมัน
เอาหรอ
มันซูดเนี่ยเนาะค่ะผู้ใดได้มันสิกวาดเอาขี้ดิน
ไม่ได้ไปจิกเลยเนาะจิกเอาปลา
อืม
คือเฮาเฮ็ดตะกี้
จับเอา
เฮาคอยไปกลางออดเอาแล้วเฮาก็
ไล่ปะไล่เอา
เชิดอยู่บ่
เดี๋ยวนี้บ่มีกวดเบียดเนาะ กวดเบียดคือของเขาค่ะ
ตัวไอ้รอนตัวนี้
ตัวนั้นเนาะเจ็บ จับตัวนั้นแหละมันก็เจ็บเป็นญี่ปุ่นเนาะเจ็บไงก็ปุ่น
อ่า
บ้าบอกมันเยอะ
สัวผัก กินแต่ผัก มันสีแล้วแต่กบร้ายก็บ่ค่อยนัก
สุด
เอาไปค่ายอยู่เนาะ
คน
พ่อ
ทำเป็นแบบส่วนแบบคนก็ได้
ฮอดเงียง
สดอะมันอ่ะ คนเนี่ย
เอาดาเอา
หลายคนแขกดีขึ้น